นะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับ แม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ สวัสดีลูกศิษย์ด้วยนะครับ ทุกๆคนนะครับ
น้อยไปเป็น90
วันนี้เราพามาชมกันนะครับ การสอนลูกศิษย์จริงหน้าร้านนะครับ วันนี้วัน พฤหัสนะครับ วันพุธนะครับ โทษทีครับ วันพุธที่ 8 นะครับ
ให้เจ้า
ธันวาคมนะครับ ก็มีลูกศิษย์มาเรียนหน้าร้านนะครับ เป็นลูกศิษย์ที่มาจากโซนแถวหนองจอกนะครับ ลาดกระบังนะครับ
ไปไหน
มีแพลนว่าจะอยากเปิดร้านขนมครกนะครับ ก็เลยมาเรียนนะครับ ทำงานประจำอยู่ แต่ว่าก็หาเวลาว่างมาเรียนเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าการเรียนการสอนเป็นยังไงนะครับ
มองนะครับมองดูโครงสร้าง
นะครับ ก็เป็นขั้นตอนในการ ฝึกหยอดจริงหน้างานนะครับ หยอดแป้งนะครับ ใส่ไส้นะครับ ต่างๆนะครับ เราก็ทยอยสอนเรื่อยๆนะครับ สอนจริงหน้าร้านนะครับ ก็มีสอนอยู่เกือบทุกวันนะครับ แต่ใครที่ไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับ ก็มาเรียนผ่านออนไลน์ได้เหมือนกันนะครับ มีผ่านคอร์สออนไลน์ ในราคาพิเศษ 990 บาทนะครับ ครับก็ขอบคุณลูกศิษย์นะครับผมที่เดินทางมาเรียนนะครับ มาไกลเลยนะครับ เดินทางมา เราก็ตั้งใจสอนให้เต็มที่นะครับ
โอเคเสร็จแล้วของเรา ก็ดี ได้อยู่ ตอนนี้สุกแล้ว แล้วให้ผมนะ
ก็สอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ การทำแป้ง การทำกะทิต่างๆนะครับ การหยอด การ ปรับไฟ การเช็คไฟนะครับ ก็สอนให้นะครับ เดี๋ยวมาดูเตานี้กันนะครับ เตานี้เป็นเตาที่สุกแล้วนะครับ
มีรายเล็กกับรายใหญ่รายใหญ่
ก็จะสอนวิธีการงัดออกมานะครับ ว่างัดยังไงนะครับ
ต้องหามุมนะ มันเป็นหลุมใช้ไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อต้องไปเนื้อไปเนื้อ
ลูกศิษย์เป็นมือใหม่นะครับไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ ทำงานประจำอยู่นะครับไม่เคยมีพื้นฐานไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของขนมครกมาก่อนเลยนะครับ
ก็
ก็ต้องปูพื้นฐานให้นะครับ
ค่อยสไลด์ลงไป ก็ฝั่งนู้น ค่อยสไลด์ไปนี่ มันก็ช่วยมีดขึ้นมา แบบนี้
อ๋อ อันนี้เราไปแค่เตาต่อ
ใช่แล้วจะต่อ
นี่เป็นถาดที่สุกแล้วนะครับ พร้อมขายนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูฝีมือลูกศิษย์เขย่าสักเตานะครับ
เอาแป้งมาดู ไหมติดแล้ว
แล้วเราแป้งแล้วคนไว้เลยเดี๋ยวผมคนให้ เราแบบไม่ต้องกดเดี๋ยวครับ
ค่ะ ต่อจากในมานอก
ในมันนอก เรา รอบนึงอีกรอบนึง
พอไหม
พอให้
เขย่าแรง
แรง หมุน พอแล้วครับพอแล้ว ขึ้นหลุมแล้วก็พอเนาะ
ๆอืม
แล้วก็
อันนี้เป็นลูกศิษย์ที่ไม่เคยมีประสบการณ์นะครับย้ำนะครับ
ไปที่ นอกไปเลย
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
พยายามก่อนไม่ต้องเกม
อาจจะมีแบบว่าติดขัดบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าไปได้ดีนะครับ
เดี๋ยว
ถือว่าทำได้ดีนะครับ
รอบสองช้า
ก็รอบสองช้าๆนะครับ
ค่อยๆว่ากันนะครับ
พื้น
ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ
พอ
โอเค
ถ้าเกิดว่าเราต้องเป็นล้นก็ไม่ต้องเป็นล้นนะ
ๆอืมอืม
เราสามารถช้อนเนี่ยมาตักได้นะ
อ๋อ
ตักไม่ต้องลึกมากตักแค่
มันตัด
พื้นๆพอ
นะครับ
เรามือนิ่งๆแล้วก็ ล้นบ้างอะไรบ้างเรื่องธรรมดา
ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการเรียนการสอนหน้าร้านนะครับ
ต้องสอนนะครับ
ขอบคุณนะครับผมวันนี้ลูกศิษย์มากัน2คนนะครับมีนั่งเป็นเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็มาด้วยกันนะครับ เราก็สอนให้ทั้ง2คนเลยนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ขออวยพรให้เรียนจบแล้วนะครับ ก็ไปประกอบอาชีพนะครับ ทำมาค้าขายรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ใครที่นะครับฝากประชาสัมพันธ์ใครที่มองหาอาชีพอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมนะครับ ก็ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มีทั้ง2ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรียนจริงหน้าร้านแล้วก็เรียนออนไลน์นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถทักมาในเพจหรือว่า โทรมาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ใครที่กำลังทำมาค้าขายอยู่นะครับ ในสายอาชีพเดียวกันก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับลูกศิษย์คนไหนที่เรียนไปแล้วนะครับ ยังกำลังทำอยู่นะครับกำลังเพิ่งหัดทำก็ ทางแม่อินทร์ขนมครกชาววังก็เป็นกำลังใจให้ ขอให้ตั้งใจนะครับ <laughs> เพราะว่าบางคนก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการฝึกด้วยนะครับ หลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยเราต้องไปฝึกเพิ่มนะครับ
ให้เกือบเต็ม
ระหว่างที่เรียนหน้าร้านกับไปเรียนทำตัวเองที่ด้วยตัวเองที่บ้านเนี่ยมันต่างกันนะครับ
กรอบนอก
อยู่นี่มันมีคนสอนมันมีคนชี้แนะให้นะครับ แต่ว่าไปที่บ้านเนี่ยบางทีเราทำคนเดียวบางทีเราอาจจะลืมขั้นตอนที่สำคัญไปยังไงก็ฝึกๆนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เรามีบริการ ตอบปัญหาหลังการสอนด้วยนะครับ
ใส่แบบนี้ครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
นอกในนะ
ขอขอบคุณลูกศิษย์ทั้งสองคนนะครับ เป็น พี่สาวทั้งสองคนนะครับ มาจากโซนหนองจอกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
นอกในก็ต้องแรง
ขอให้ ทำไม่ได้แล้วกันนะครับ
รับสอง
เดี๋ยวทำไม่ได้ไงเดี๋ยวผมจะไปสอนให้เพิ่มเติมที่หน้างานแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราอยู่ไม่ไกลกัน
ครับ
อาจจะมีการไปเทรนหน้างานให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ